สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาทุกคนมาเบิ่งอันที่เห็นหยิบขึ้นมานี่เด้อจ้า ให้ทายว่ามันคืออิหยัง มันบ่แม่นพริกขี้หนูเด้อจ้า เห็นเม็ดเขียวๆแนวนี้ แล้วก็บ่แม่นพริกกะเหรี่ยง หรือว่าบักพริกอ่อนพี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆว่ามันคือหยังพี่น้องเบิ่งใกล้ๆเด้อ มันเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งจ้าพี่น้อง เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนึกออกบ่จ้า นั่นก็คือ ดักแด้ผักขี้เหล็กจ้าพี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆกันเลยจ้า ที่เฮ็ดใส่ใบตองไว้นี่ก็คือเพิ่นเฮ็ดขายเด้อจ้า อันนี้บ่ฮู้ว่าห่อละร้อยหรือห่อละห้าสิบบาทเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็คือแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เป็นอาหารพื้นบ้านคนอีสานจ้าพี่น้อง ขั่วใหม่ๆหอมๆพี่น้อง แกล้มกับข้าวเหนียวร้อนๆเข้ากันแท้เด้อจ้า ตอนยังบ่คั่วมันเพิ่นจะเป็นสีเขียวจ้าพี่น้อง พอคั่วแล้วสุกแล้วเพิ่นจะออกสีเหลืองๆ น่ากินอีหลีเด้อจ้าพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คือราคาสูงอยู่จ้า ตกประมาณกิโลละเกือบสามร้อยสี่ร้อยพู้นล่ะจ้าพี่น้อง อ่า ดักแด้ผักขี้เหล็กแบบนี้ก็จะมีในช่วงเดือนมีนาเมษาเหล็กกำลังหล่นเนาะพี่น้อง หล่นแล้วก็โป่งอ่อนๆ จักหน่อยก็เริ่มมีแล้วจ้าพี่น้อง แต่ถ้าไผย้านหนอนเด้อจ้า ย้านหนอนก็อาจจะเก็บ